สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเพื่อนๆสวยๆกันทุกคนนะคะ ที่เกาะลันตาค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายคลิปค่ะ <laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป หาเพื่อนสวยๆ พี่สวยๆ เนี่ยน่าสนใจนะคะ ใครอยากเที่ยวมาเที่ยว สวยสวยจริงๆ อยากให้เพื่อนๆมาดูนะคะ สำหรับประมาณนี้นะคะ ที่เกาะลันตานะคะ เนี่ย วันนี้ธีมชุดจีนค่ะ นี่ค่ะ น่าสนใจไหมคะ ถ้าเพื่อนๆว่างมาเที่ยวนะคะ เกาะลันตา ชื่อว่าเกาะลันตาอยู่ตรงมีร้านอาหารด้วย และบรรยากาศมีทุกรูปแบบนะคะ ในนี้คือเป็นดนตรีไทยๆ นี่ค่ะ นี่ไงเกาะลันตา มาให้ได้นะคะ ถ่ายบรรยากาศไปให้เพื่อนๆดูค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ บรรยากาศค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอามาฝากมาเที่ยวแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆ อยากให้มาเที่ยวด้วยค่ะ ตาลายหน่อยนะ ซูมภาพให้ดูนะคะ บรรยากาศสวยสวยมาให้ได้นะคะ คลิปหน้าจะเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนนะคะ คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ